ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน วัน ศุกร์เนาะศุกร์ที่ สามตุลาคมหกแปดนะครับ ก็งวด วันพฤหัส ที่สอง <coughs> ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา สามคู่เนาะ สามคู่สองนอยเนาะ ก็จะมีนอยพิเศษนะครับมาบนหนึ่งแปด ครับแล้วก็ นอย VIP เนี่ยมา บนมาล่างเลยเนาะ ล่างเนี่ยมาเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ บนเนาะบนเนี่ยมาหนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางเนาะแต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็ยังมาอยู่ อ่า สองคู่เนาะ สองคู่สามนอยเนาะก็จะมีนอยพิอ่า นอยเฉพาะกิจเนาะมาบนหนึ่งสองนะครับแล้วก็พิเศษมาล่างสามศูนย์แล้วก็ปกติ มาล่างศูนย์สามนะครับ ส่วนหลักร้อยที่ให้ไปก็ มาหมดเลยเนาะทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเนาะมาที่นอย เฉพาะกิจกับ ปกติเนาะหลายท่านคงโชคดีนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สามตุลาคมหกแปด ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ
หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สาม ตุลาคมหกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งครับได้ หกเนาะ แถวที่สองนี่ได้ศูนย์ แถวที่สามนี่ได้สองนะครับแล้วก็ แถวที่สี่ได้ศูนย์ กันเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่หนึ่งนะครับหก หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้า แถวที่สองศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นเก้านะครับ สอง สองแล้วก็สามนะครับตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเนาะแล้วก็แถวที่สี่ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เก้าเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สามตุลาคมหกแปดนะครับลุงตันให้เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งรองสองนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งรูดหนึ่ง ชอบสองรูดสองนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด สองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ สองเนาะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าเนาะต่อมา สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า แล้วก็หก หนึ่งเนาะ ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่ สามที่สี่เนาะ เป็นคู่ ตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือ ศูนย์ สองเนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ เสาแถวที่สองที่สามเนาะเป็นคู่ซ้าย ไปขวาลักษณะนี้เนาะ อ่าก็คือ หนึ่ง หนึ่งเนาะอ่าต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่เนาะแถวที่สามที่สี่เป็นคู่ อ่า ขวาเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้ก็คือหนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็มาแถวที่สองที่สามนะครับแถวที่สองที่สามจะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันเนาะลักษณะนี้ก็คือ สามศูนย์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแถวเป็น แถวที่หนึ่งที่สองนะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมา ขวานะครับก็คือหกหนึ่งเนาะ อ่า ก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่สามตุลาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้ หนึ่ง อ่าหนึ่งกับเก้าเนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ตัวเลขที่เหมือนกันในตารางนะก็คือศูนย์นะครับศูนย์นี่มี อยู่ในแถวที่สองกับที่สี่เนาะ ส่วนตัวแทรกแถวที่สามนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะ ก็เลย มีตัวเลขที่สามารถที่จะจับคู่เบิ้ลได้เนาะ ในสามแถวนี้เนาะ แต่ก็ต้องมีการเทียบ สถิติว่า จะตรงตำแหน่งที่ ต้องการจะจับมาวางได้หรือไม่เนาะซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หนึ่งคู่เนาะก็คือหนึ่งหนึ่งเนาะ กรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ